มาแล้วพี่น้อง โอ้ ทั้งตกทั้งลม ทางบ้านหนองแสงเจริญพัฒนาครับ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบล ฝนตกมาจากประเทศลาว ลมแฮงขนาด ฟ้ากะฮ้องครับ โอ้ โตน้ำไหลเบิด พี่น้องจับตาเบิ่งต้นไม้แห้งๆ นี่ให้ดี มันสิหักบ่ต้นนี้ ถ้าหักเรียบร้อยสายไฟนี่ เป็นต้นไม้คนข้างบ้านดอกครับ โอ้ย อย่าฟ้าวลงนะ อย่าฟ้าวลงเด้อ โอ้ คอยได้ย่านให้เด้ ย่านให้เด้ โอ้ โอ้ มาแล้ว เออ ลงแล้ว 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 นี่เด้พี่น้อง ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วต้นนั้น เจอบ่บาดนี่ เรียบร้อย บ่ยังแล้วครับ เอาแล้ว ใครอยู่มันหักไปทางพุ้น บ่หักมาทางใส่อัน ร้านข้าวปุ้นแม่เฒ่า บอกให้เอาลงตั้งดนแล้ว บ่พาก็เอาลงครับพี่น้อง ปล่อยมันอยู่จั่งซั้น โอ้ย หยังดอกเว้ย บอกให้พาก็เอาลง บ่เอาลงนะ ลงมาทางนี้นี่ กล้องจับทันพอดี ใครอยู่มันหักไปทางพุ้นเนาะ เอาลงง่าม่วงพอดี ฝนตกแฮงขนาดพี่น้อง บ้านบ่าวโจ ทางอำเภอบุณฑริก เบิ่งน้ำติล่ะ ไหลเอ่อไหลล้นเลยบัดนี้ บ่แม่นหน้าฝนเอาโลด โอ้ ท้องฟ้าทางพุ้นยังเป็น เอิ้นว่าหยังก็ยังบ่ทันมืดปานใดนะ แต่ฝั่งนี้ฝนมาจากลาวครับ ถ้ามาทางลาวนี่บ่พลาด บ้านหนองแสงนี่ เอา มาใหญ่ลุยฝนมาแล้วบัดนี้